เหนือพื้นผิวโลกขึ้นไปกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร มีห้องทดลองขนาดมหึมากำลังโคจรรอบโลกทุกๆ เก้าสิบ นาที นั่นก็คือสถานีอวกาศนานาชาติ หรือที่เราเรียกกันจนติดหูติดปากนะครับว่า ISS ซึ่งย่อมาจาก International Space Station ครับ Tech in Depth ในตอนนี้นะครับจะพาไปติดตามเรื่องราวของสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ก่อนที่เขาจะปลดระวางจากหน้าที่ในปี สองพันสามสิบ หรืออีก ห้า ปีข้างหน้า ซึ่งเรื่องราวที่เรานำมานำเสนอในวันนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่จุดเริ่มต้นของโครงการ งบประมาณในการก่อสร้าง รายละเอียดของโครงสร้างของสถานีอวกาศทั้งหมด การใช้ชีวิตของนักบินอวกาศที่เขาไปทำภารกิจเปลี่ยนแปลงโลกจากนอกโลก ไปจนถึงเรื่องราวลับๆนะครับที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งถ้าใครรู้ก็ฟังอีกได้ครับ ที่นี่ไม่ใช่แค่จุดสูงสุดของความฝันด้านเทคโนโลยีอวกาศ แต่ว่ายังเป็นพื้นที่แห่งความร่วมมือระหว่างชาติมหาอำนาจ วิทยาศาสตร์ และยังเป็นพื้นที่แห่งความหวังของมนุษยชาติ ISS เกิดขึ้นจากความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ของหน่วยงานด้านอวกาศระดับโลกนะครับ อย่างเช่น NASA ของสหรัฐอเมริกา Roscosmos ของรัสเซีย อี เอส เอ ของยุโรป JAXA ของญี่ปุ่น ซี เอส เอ ของแคนาดา ซึ่งพวกเขาได้ร่วมกันวางรากฐานนะครับตั้งแต่ปลายยุคสงครามเย็น เพื่อส่งสัญญาณว่าอวกาศคือพื้นที่แห่งสันติภาพครับ โครงการนี้ใช้งบประมาณรวมมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ สี่จุดเก้า ล้านล้านบาท จึงนับเป็นหนึ่งในโครงการวิทยาศาสตร์ที่มีต้นทุนที่สูงที่สุดโครงการหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยครับ โดยแต่ละประเทศนะครับต่างมีบทบาทสนับสนุนทั้งด้านการเงินเทคโนโลยีและกำลังคนในการสร้างสถานีอวกาศนานาชาติ ให้กลายเป็นห้องทดลองนอกโลกที่มีมนุษย์อาศัยอยู่อย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุดจนถึงปัจจุบัน งบประมาณส่วนใหญ่มาจาก NASA ของสหรัฐครับ คิดเป็น ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งจุดเก้าสอง ล้านล้านบาท องค์การ Roscosmos ของรัสเซียคิดเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามแสนเก้าหมื่นสองพัน ล้านบาท องค์การอวกาศยุโรป และองค์การอวกาศญี่ปุ่นหรือว่า JAXA ในสัดส่วนที่เท่ากันคิดเป็น ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท และองค์การอวกาศของแคนาดานะครับหรือ ซี เอส เอ เนี่ยประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรืออยู่ที่ หกหมื่นห้าพันสามร้อย ล้านบาทครับ เราไปกันที่เรื่องโครงสร้างและระบบของสถานีกันนะครับ ก็คือสถานีอวกาศนานาชาติ ISS เนี่ยก็ไม่ต่างจากเมืองเล็กๆที่ลอยฟ้าอยู่ ซึ่งภายในเมืองก็จะประกอบไปด้วยโมดูลที่หลากหลายเชื้อชาติกว่า สิบหก โมดูล เริ่มจากโมดูลซายานะครับของรัสเซียเป็นชิ้นส่วนแรกสุดเลยนะครับที่ถูกส่งขึ้นสู่วงโคจรในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตามมาด้วย Zvezda Unity Tranquility และโมดูลจากยุโรปกับญี่ปุ่นอย่างโคลัมบัสและคิโบ แต่ละโมดูลก็จะมีหน้าที่เฉพาะนะครับ ตั้งแต่เป็นห้องทดลอง เป็นห้องพักของนักบิน ไปจนถึงคูโปล่า ซึ่งเป็นห้องสังเกตการณ์ที่ให้ภาพโลกของเราที่สวยที่สุดจากอวกาศก็คือมุมนี้แหละครับ ระบบภายในของ ISS นะครับ ครอบคลุมตั้งแต่การควบคุมอุณหภูมิ ระบบอากาศ การสื่อสารที่ส่งข้อมูลกลับมายังโลกได้แบบเรียลไทม์ ทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบให้ใช้งานในสภาวะไร้น้ำหนักได้อย่างสมบูรณ์ ส่วนการก่อสร้างสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ถือว่าเป็นโครงการก่อสร้างทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ โดยโครงสร้างที่ลอยอยู่เหนือผิวโลกกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรแห่งนี้นะครับ เริ่มต้นจากแนวคิดสู่การสร้างจริง โดยใช้เวลาสร้างกว่า สิบ ปีเต็มครับจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เมื่อจรวดโปรตอนของรัสเซียเนี่ยได้ส่งโมดูลแรกก็คือโมดูลซายาเนี่ยขึ้นสู่วงโคจร ถัดมาในปี สองพัน สหรัฐก็ได้ส่งโมดูล Unity ไปเชื่อมต่ออีกทีหนึ่ง จากนั้น NASA Roscosmos อี เอส เอ JAXA และ ซี เอส เอ ก็เริ่มทยอยส่งโมดูลต่างๆ ขึ้นไปประกอบทีละชิ้น ได้แก่โมดูลที่พักอาศัยอย่าง Zvezda จากรัสเซีย โมดูลวิจัย Destiny ของสหรัฐ โมดูลโคลัมบัสจากยุโรป โมดูลคิโบนะครับจากญี่ปุ่น ล้วนแล้วเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้สถานีอวกาศนานาชาติ ISS กลายเป็นห้องทดลองลอยฟ้าที่ไม่เคยหลับไหลครับ โครงการก่อสร้างสิ้นสุดลงในปี สองพันสิบเอ็ด หลังจากที่จรวดกว่า สามสิบ ลำ แล้วก็นักบินจาก สิบห้า ประเทศทำงานร่วมกันกว่า หนึ่ง ทศวรรษ เพราะฉะนั้นสถานีอวกาศนานาชาติ ISS จึงไม่ใช่แค่ผลงานทางวิทยาศาสตร์ครับ แต่ว่ามันคือสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือของมนุษยชาติครับ เราไปดูการใช้ชีวิตของนักบินอวกาศกันบ้างนะครับ เคยมีนักบินอวกาศกว่า สองร้อยแปดสิบห้า ชีวิตจาก ยี่สิบสาม ประเทศ เคยใช้ชีวิตอยู่บนนั้นนะครับ ใช้ชีวิตแบบไร้แรงโน้มถ่วง ไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน แถมยังต้องออกกำลังกายถึงวันละ สอง ชั่วโมงเพื่อรักษามวลกระดูก และถ้าใครที่คิดอยากจะไปที่นั่นแต่ว่าไม่ชอบออกกำลังกายเนี่ย คุณอาจจะต้องคิดหนักนิดนึงนะครับ แม้ว่าไทยจะยังไม่มีนักบินอวกาศนะครับ แต่ว่าเยาวชนไทยก็ได้มีส่วนร่วมผ่านโครงการ อาเซียน Try Zero G ที่จัดโดย แจ็กซ่า หนึ่งในไฮไลท์ก็คือการทดลองการเคลื่อนไหวของเชือกในอวกาศ ซึ่งถูกนำไปปฏิบัติจริงด้วยนะครับ โดยนักบินอวกาศอากิฮิโกะโฮชิเดะและนักบินอวกาศโคอิจิวากาตะบนโมดูลคิโบ และตอนนี้นะครับโครงการ Thai Space Consortium ของ กิสด้า เนี่ยก็ได้เดินหน้าอย่างเต็มตัว โดยหวังที่จะให้ดาวเทียมไทยและก็คนไทยเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจอวกาศระดับโลกในอนาคตครับ เราไปดูภารกิจเปลี่ยนโลกที่เกิดขึ้นจากห้องแลบที่ลอยอยู่กลางอวกาศแห่งนี้ มันได้มีการค้นพบงานวิจัยมากมายที่มาเปลี่ยนชีวิตเรา เริ่มจากงานวิจัยด้านการแพทย์และชีววิทยานะครับ สถานีอวกาศนานาชาติ ISS เนี่ยก็เปรียบเสมือนห้องทดลองที่อยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก ซึ่งทำให้มนุษย์เราเนี่ยเข้าใจการทำงานของร่างกาย ในยามที่เราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบสุดขั้วซึ่งแตกต่างจากบนโลกอย่างมีนัยสำคัญ นักวิจัยสามารถศึกษาผลกระทบของอวกาศที่มีต่อระบบภูมิคุ้มกัน การสลายของมวลกระดูกไปจนถึงการทำงานของหัวใจอย่างละเอียด จึงส่งผลให้เกิดแนวทางใหม่ในการรักษาโรคเหล่านี้บนโลกนะครับไปจนถึงการพัฒนายาที่ดูดซึมที่ดีขึ้น และวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นครับ ห้องแลบกลางอวกาศแห่งนี้นะครับยังเปลี่ยนโลกในเรื่องของวัสดุศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ด้วย เพราะว่าหลายเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้บนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS เนี่ยยังถูกนำกลับมาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุในการก่อสร้างที่ทนต่อแรงกระแทกได้ดีนะครับเซ็นเซอร์ในการวัดสัญญาณชีพและเครื่องกรองน้ำขั้นสูง การทดลองบน ISS นะครับยังช่วยทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมของวัสดุในสภาพไร้น้ำหนักหรือว่าสุญญากาศ ซึ่งทำให้เกิดวัสดุใหม่ที่มีคุณสมบัติพิเศษ และการออกแบบอุปกรณ์ที่สามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่มนุษย์ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับส่งผลต่อหลายอุตสาหกรรมมาก ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมก่อสร้าง พลังงาน เทคโนโลยี และวงการการแพทย์ครับที่แห่งนี้ยังเปลี่ยนโลกในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศอีกด้วยนะครับ เพราะว่า ISS เนี่ยเป็นเหมือนสนามทดสอบสำคัญเลยสำหรับภารกิจในการสำรวจอวกาศระยะไกล โดยเฉพาะภารกิจการสำรวจดวงจันทร์และดาวอังคาร เพราะว่าการดำรงชีวิตของนักบินอวกาศบนสถานีนะครับทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าใจในเรื่องของโภชนาการสุขภาพจิต ระบบรีไซเคิลน้ำและอากาศนะครับตลอดจนการทำงานที่อยู่ในสถานที่ปิดโดดเดี่ยวแบบยาวนาน เหมือนถูกไว้ในเกาะที่อยู่ไกลๆกลางมหาสมุทรเลยครับซึ่งความรู้เหล่านี้นะครับจะถูกนำไปออกแบบระบบสนับสนุนชีวิตสำหรับยานรุ่นต่อไปด้วยครับนอกจากนี้นะครับ ISS ยังเปลี่ยนโลกในเรื่องของการศึกษาแล้วก็การสร้างแรงบันดาลใจ เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่เปิดสำหรับโครงการด้านการศึกษาทั่วโลก โดยเยาวชนสามารถส่งข้อเสนอทางการทดลองขึ้นสู่อวกาศผ่านโครงการของ NASA อี เอส เอ และ JAXA ได้อย่างจริงจัง และสิ่งนี้แหละครับไม่เพียงเป็นการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนนะครับในการเรียนวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีคณิตศาสตร์ไปจนถึง สเต็ม ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนด้านวิทยาศาสตร์ระดับโลกครับ และมาถึงเรื่องราวที่หลายคนรอคอยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวลับๆที่อยู่บนนั้นอย่างเช่นนักบินต้องกินฉี่ตัวเองใครรู้บ้างบนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS นะครับน้ำเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากๆเพราะว่าการส่งน้ำจากโลกเนี่ยมีต้นทุนสูงมากเลยนะครับ NASA จึงพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิลน้ำซึ่งสามารถกรองน้ำจากเหงื่อลมหายใจหรือแม้แต่ปัสสาวะของลูกเรือให้กลับนำมาเป็นน้ำบริสุทธิ์ได้ภายในสถานีกระบวนการนี้ใช้ระบบกรองน้ำหลายชั้นมากนะครับซึ่งทั้งการกรองกายภาพการฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี และการกลั่นขั้นสูงจนน้ำที่ได้เนี่ยสะอาดกว่าน้ำดื่มบนก๊อกบนโลกซะอีกตามคำพูดของนักบินอวกาศหลายคนเลยครับหรือจะเป็นเรื่องนักบินอวกาศตัวสูงขึ้นนักบินอวกาศหลายคนสูงขึ้น สองถึงห้า เซนติเมตรระหว่างอยู่ในอวกาศเพราะว่ากระดูกสันหลังเนี่ยยืดตัวจากแรงโน้มถ่วงที่หายไปหรือที่เรียกว่า microgravity นะครับโดยปกติแล้วนะครับแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยจะกดกระดูกสันหลังของเราเอาไว้ตลอดเวลามันจะหายไปทันทีส่งผลให้หมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยขยายตัวและกระดูกสันหลังก็จะยืดขึ้นอย่างชัดเจนร่างกายของนักบินอวกาศก็จะดูสูงขึ้นในระยะเวลาอันสั้นครับนักบินอวกาศจึงต้องหมั่นออกกำลังกายหนักทุกวันบน ISS เพื่อชะลอผลกระทบนี้และเมื่อเขากลับมาถึงโลกความสูงก็จะหดตัวลงเหมือนเดิมครับและเรื่องนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับนั่นก็คือนักบินอวกาศห้ามร้องไห้ในสภาวะไร้น้ำหนักบน ISS นะครับแม้ว่านักบินอวกาศจะรู้สึกเศร้าเหงาหรือว่าคิดถึงบ้านได้เหมือนกับมนุษย์ปกติบนโลกเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงก็คือน้ำตาไม่สามารถไหลลงได้ปกติแล้วนะครับบนโลกน้ำตาจะไหลลงตามแรงโน้มถ่วงจากหัวตาผ่านแก้มไหลหยดลงพื้นแต่ว่าในอวกาศมันไม่มีแรงโน้มถ่วงครับน้ำตาจะไม่ไหลลงแม้แต่น้อยมันจะเกาะเป็นหยดกลมๆนะครับอยู่ตรงดวงตาของเราเนี่ยและก็ค่อยๆพอกหนาขึ้นเรื่อยๆหากว่ายังคงหลั่งออกมาอยู่นะครับหากว่าน้ำตามากเกินไปนะครับหยดน้ำตาก็จะลอยหลุดออกจากดวงตาแล้วก็ลอยไปในอากาศซึ่งถือว่าเป็นอันตรายมากๆต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่ามันเข้าสู่ทางเดินหายใจของนักบินอวกาศคนอื่นได้ด้วยจึงต้องใช้ผ้าหรือว่าทิชชู่คอยซับออกอย่างระมัดระวังแม้ว่าจะไม่มีข้อห้ามเรื่องการร้องไห้บนสถานีอวกาศนะครับแต่ว่าการร้องไห้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างมากทั้งในเรื่องของสุขภาพจิตแล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆครับ เห็นเรื่องราวลับๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดข้อผิดพลาดกันบ้างซึ่งตลอดกว่า ยี่สิบ ปีของ ISS เนี่ยเกิดข้อผิดพลาดมาหลายต่อหลายครั้งเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเหตุการณ์เด่นๆให้ฟังครับอย่างในเดือนกรกฎาคมปี สอง พันยี่สิบเอ็ด นะครับโมดูลห้องวิจัยอเนกประสงค์ของรัสเซียเกิดขัดข้องเปิดใช้ไอพ่นโดยไม่ได้ตั้งใจ ส่งผลให้สถานีอวกาศนานาชาติสูญเสียการควบคุมทิศทางเป็นการชั่วคราว แม้ว่าจะสามารถกู้สถานการณ์กลับมาได้โดยที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเลย แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงจากระบบนะครับที่มีโอกาสผิดพลาดได้ตลอดเวลา และอย่างเหตุการณ์ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยาน โซยุส เอ็ม เอส ยี่สิบสอง ของรัสเซีย ได้เดินทางเข้าเทียบท่ากับสถานีอวกาศนานาชาติ ISS แต่ว่าเกิดปัญหาระบบระบายความร้อนรั่วไหล ทำให้ไม่สามารถใช้ยานดังกล่าวสำหรับนำลูกเรือกลับโลกได้ในกรณีฉุกเฉิน หน่วยงานอย่าง Roscosmos และก็พันธมิตรนะครับ ก็เลยต้องส่งยานลำใหม่ขึ้นมาเพื่ออพยพนักบินอวกาศ และตัวสถานีก็เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้หลายต่อหลายครั้งจนต้องซ่อมแซมเป็นระยะระยะครับ และเหตุการณ์ล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เกิดข้อผิดพลาดครั้งใหญ่ที่เกือบพรากชีวิตของนักบินอวกาศ สอง คนไปเลย โดยยานอวกาศ Starliner ของบริษัท Boeing นะครับประสบปัญหาการรั่วไหลของฮีเลียม และเครื่องขับดันทำงานผิดปกติทำให้ สอง นักบินอวกาศอย่าง Butch Wilmore และก็ Suni Williams นะครับต้องติดค้างอยู่บน ISS นานกว่า เก้า เดือน แทนที่เขาจะได้กลับโลกภายใน แปด วันนะครับตามแผนการเดิมที่วางเอาไว้ และ NASA เนี่ยก็ต้องใช้ยานอวกาศ Crew Dragon ของบริษัท SpaceX นำนักบินอวกาศ สอง คนนี้กลับมาโลก แล้วก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่เอง และในขณะที่ยานอวกาศที่มีปัญหาอย่างยาน Starliner เนี่ยเดินทางกลับโลกโดยที่ไม่มีนักบินอวกาศกลับมาด้วยครับ คุณผู้ชมครับงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกรานะครับอย่างตัวสถานีอวกาศนานาชาติ ISS เนี่ยเขาได้มีการประกาศแผนออกมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ว่าจะปลดระวางก็คือยุติภารกิจทั้งหมด โดยจะยุติในปี สองพันสามสิบ นะครับหรืออีก ห้า ปีข้างหน้า ส่วนวิธีการในการปลดระวางนะครับเขาจะทำโดยการควบคุมให้ตกสู่โลกอย่างปลอดภัย โดยให้ตกในเขตมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ ซึ่งเป็นสุสานยานอวกาศเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลผู้คน ซึ่งหลังจากนี้ NASA จะไปโฟกัสที่ความสนใจอยู่ที่ดวงจันทร์และก็ดาวอังคาร ส่วนในวงโคจรของโลกนะครับจะใช้วิธีการสนับสนุนของบริษัทเอกชนให้สร้างสถานีอวกาศของตัวเอง อย่างเช่นสถานีอวกาศ Orbital Reef ของบริษัท Blue Origin เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และตั้งเป้าที่จะให้บริการครบทั้งหมดในปี สองพันสามสิบ เช่นกันนะครับสำหรับสถานีอวกาศของรัฐบาลนั้นในวงโคจรของโลกเนี่ยก็เหลือเพียงแค่สถานีอวกาศเทียนกงของจีน สถานีอวกาศรอสของรัสเซีย และสถานีอวกาศของอินเดียอย่างภารติยาอันตาริกษะนะครับซึ่งมีเป้าหมายเปิดใช้ในหลังปี สองพันสามสิบ เช่นกันครับ แม้ว่า ISS จะถูกวางแผนที่จะปลดระวางในปี สองพันสามสิบ แต่ว่าภารกิจในการสำรวจอวกาศของมนุษยชาติจะไม่จบลงแค่นี้ โดย NASA และพันธมิตรจากทั่วโลกนะครับกำลังวางรากฐานใหม่บนเส้นทางสู่อวกาศลึกกับโครงการสถานีอวกาศดวงจันทร์หรือว่า Lunar Gateway โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่าง NASA อี เอส เอ จากยุโรป JAXA จากญี่ปุ่น ซี เอส เอ จากแคนาดา เอ็ม บี อาร์ เอส ซี จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งแนวคิดนี้ถูกเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับในนาม Deep Space Habitat ก่อนที่จะพัฒนาเป็น Lunar Gateway ในปี สองพันสิบแปด เพื่อสนับสนุนโครงการ Artemis ที่มีเป้าหมายกลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปูทางไปสู่ดาวอังคารด้วยนะครับ Gateway จะเป็นสถานีอวกาศขนาดเล็กโคจรรอบดวงจันทร์ในวงโคจรพิเศษที่เรียกว่า Near Rectilinear Halo Orbit หรือว่า เอ็น อาร์ เอช โอ ซึ่งมีข้อดีทั้งด้านความเสถียรแล้วก็ใช้พลังงานน้อยในการรักษาตำแหน่งนะครับ สถานีแห่งนี้จะประกอบไปด้วย สี่ โมดูลหลักนั่นก็คือ พี พี อี ระบบพลังงานและการขับเคลื่อน โมดูลฮาโลที่พักอาศัยและโลจิสติก ไอ แฮป โมดูลพักอาศัยระดับนานาชาติ และ เอส พลิส โมดูลที่ใช้บริการด้านเชื้อเพลิง การสื่อสาร และแขนหุ่นยนต์แคนาดามที่พัฒนาต่อยอดจาก ISS ครับ และเมื่อสถานี Lunar Gateway พร้อมใช้งานแบบเต็มรูปแบบในสิ้นทศวรรษนี้นะครับ มนุษย์เราก็จะมีฐานปฏิบัติการที่โคจรรอบดวงจันทร์ เพื่อจะสำรวจพัฒนาและก็เตรียมตัวไปสู่เป้าหมายที่ไกลกว่า นั่นก็คือการสำรวจดาวอังคาร สถานีอวกาศนานาชาติ ISS ไม่ใช่แค่สถานีในอวกาศ แต่มันคือบทเรียนของมนุษย์โลกทุกคนนะครับ ที่สอนให้เรารู้ว่าความรู้วิทยาศาสตร์ และความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยสามารถพาเราไปได้ไกลกว่าที่เราเคยฝันไว้ และเมื่อถึงวันที่มันกลับสู่โลกนะครับ ความรู้ที่มันมอบให้เราแล้วก็สร้างให้เรานะครับ จะกลายเป็นเชื้อเพลิงเติมไฟให้เราก้าวต่อไป ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ ดาวอังคาร หรือว่าจุดหมายปลายทางในอวกาศที่ลึกกว่านั้น และนี่คือการเดินทางของมนุษยชาติที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นครับ